อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอ
สวัสดีครับ นี่อยู่ผมแชมป์ สามร้อย กันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เรากลับมากับรถ บี เอ็ม สี่ ประตูที่แต่งทรงสปอร์ต ราคาแบบจับต้องได้สบายๆ ต่ำล้านครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะฮะ ผมอยู่กับเจ้า BMW F สามสิบ รุ่น สามสองศูนย์ ไอ Modern ซึ่งมีความเป็น Luxury และเครื่องยนต์แบบเบนซินครับ ใครที่อยากจะได้รถ บี เอ็ม ที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมันว่าจะกินกว่าดีเซล แต่ได้เสียงเงียบขับสนุกขับสบายจูนได้ เอาไปแต่งได้แบบสบายๆ เป็น สามสองศูนย์ ไอ เบนซินคันนี้เลยครับ สนนราคานะฮะ ตัวรถปี สองพันสิบสาม ราคาที่เขาขายกันอยู่ประมาณล้านเก้าหมื่นล้านหนึ่งเก้าผมขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ ราคาถูกที่สุดในตลาดแล้วผมบอกเลยว่ากับการแต่งแบบนี้นะครับ รถคันนี้มีการตกแต่งนะฮะ โดยรวมข้างนอกเนี่ย เริ่มตั้งแต่กันชนหน้าเลย กันชนหน้าเป็น M Performance ครับ พร้อมใส่ลิ้นรอบคันเป็น M Performance ไฟหน้ามีวงแหวนครบหมดครับ ในส่วนของช่วงล่างและล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กคันนี้นะฮะ เป็นขอบ สิบเก้า พร้อมยางใหม่ สี่ เส้น ล้อแม็กจับ fitment ของ F สามสิบ ตรงเป๊ะ ตรงสเปคทุกอย่างนะฮะ ด้านในนะฮะ เปิดประตูด้านในมา ซอกด้านในเนี่ยต้องสวยก่อน ไม่มีการพ่น ไม่มีการแกะ ไม่มีการไขครับ คันนี้ตรงสเปคทุกอย่าง สติกเกอร์เดิมจากโรงงานนี้คุณอยู่ครบ ไม่มีการพ่นแปะสติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นครับพวงมาลัยเดิมจากโรงงาน multifunction ครับ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ไม่ถึงแสนนะฮะ ส่วนจอ command ทุกอย่างอยู่ครบ เกียร์ออโต้กุญแจครบ สอง ดอก iDrive ครบ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า คู่หน้าสวยๆเลย ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น เรามาเปิดด้านหลังครับ ด้านหลังสวยเลย ไม่มีติสติกเกอร์ที่ scuff plate ยังมีอยู่ครบเลย บ่งบอกความสวยของรถคันนี้ เจ้าของใช้รักษาอยู่แล้ว เพราะเป็นรถ บี เอ็ม สายไฮโซ ส่วนใหญ่คนขับรถจะใช้แบบรักษานะฮะ นี่ด้านหลังมีถ้อยเสียอยู่ด้วย บ่งบอกว่ารถที่เปลี่ยนถ้อยเสียมา สูตรรับหญิงทองหล่อกับอาร์ตทอซิ่งนะฮะ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วกันชนหลังใส่ชุดแต่ง M เสริมลิ้น Performance เข้าไปเป็นกันชน M Performance ฝาโปรงเดิมจากโรงงานไม่มีการแกะไม่มีการไขไม่มีการพ่นซอกในบ่งบอกถึงความสบายใจที่คุณจะซื้อรถยนต์คันนี้ได้เลยว่าสวยจัดแน่นอนครับ ไม่ต้องบอกใครเพราะสภาพรถมันบอกคุณแน่นอนครับไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันครับ เป็นยังไงบ้างไป อันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยสำหรับการที่คุณจะซื้อรถยนต์หนึ่งคันนะฮะคุณต้องดูเลยครับฝากระโปรงนี่เดิมไม่มีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานแกะแก้ไหมไม่มีแกะครับคานหน้าไม่มีแกะเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมด ตัวรหัสตัวถังเดิมหมดครับ เครื่องเป็น Twin Power Turbo เบนซินครับ สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน สายไฟไม่มีแตกไม่มีกรอบครับ ตัวเครื่องไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้น สภาพเดิมๆครับสำหรับคนที่สนใจรถคันนี้ครับเป็น BMW สามสองศูนย์ ไอ Modern ครับชุดแต่ง M Performance รอบคันจัดทรงลงล้อ by 300 Garagelife Showroom ปี สองพันสิบสาม ครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ราคาที่เราเปิดเมื่อกี้เลย เก้าแแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกที่สุดในตลาดกล้าท้าชนนะฮะ กับคุณภาพแบบนี้ เรามี warranty ให้คุณอีกหนึ่งปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะฮะ เข้าศูนย์ได้เลยนะ เอางี้ที่ไหนมีศูนย์ บี เอ็ม เข้าศูนย์ที่นั่นได้สำหรับใครที่อยากจะซื้อแบบออนไลน์ และกังวลว่าจะมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อไหม หรือผิดกฎหมายไหม หรือน้ำท่วมไหม ทางเรายินดีครับ ยินดีซื้อคืนเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไป ถ้าตรวจพบอย่างที่ผมพูดข้างต้นครับ สบายๆ คุณสบายใจได้เราคัดรถมาอย่างดีครับ เราดูตรงนี้ทั้งหมดเพราะเรากล้าการันตีแบบนี้ คุณสบายใจได้สามารถโทรจองออนไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูมครับ at sign สามศูนย์ underscore garagelife เมียด้านหน้านะฮะ ก่อนจากวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง YouTube นี้ด้วย คอมเมนต์ด้านล่างสามารถพิมพ์พูดคุยกันได้นะฮะ อยากติอยากชม อยากจะให้เราปรับเปลี่ยนอะไรพิมพ์มาได้เลย เราจะเข้าไปอ่านและนำมาปรับเปลี่ยนทำให้ช่องเราดีขึ้นครับ ก่อนจากวันนี้สุดท้ายแล้ว ใครที่มีรถยนต์มือสองอยู่ อยากจะขาย อยากจะเอามา turn อยากจะมาแลก สามารถติดต่อมาได้เลยนะฮะ เรารับซื้อไม่อั้นนะฮะ ให้ราคาดีที่สุดเท่าที่เราจะให้ได้ เรามีพันธมิตรที่เป็นพ่อค้ารถค่อนข้างเยอะ เราจะเลือกคนที่ซื้อที่ราคาดีที่สุดมาให้คุณครับ เขาไม่ซื้อเดี๋ยวเราซื้อเองก็ได้ ถ้าเราซื้อไหวนะฮะสำหรับผมที่แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ จัดทรงกันแล้ว ลงล้อกันแล้ว ราคาก็พิเศษแล้ว คุณจะหนีมันพ้นนะครับ เป็นเจ้าของมันได้เลยครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ